โอเคครับวันนี้พอดีลืมของนะครับ ลืมของนะครับ ข้างในก็เป็นเสื้อของช่องผมเองนะครับคือ จริงๆแล้วนั่งรถจาก สุริวงศ์นะครับสาย 1นะครับอันนี้ ได้รับของคืนนะครับคือผมไม่แทบไม่อยากเชื่อนะ คือส่วนมาก ถ้าขึ้นชื่อว่าสาย 1คือเหมือนกับหายเลยอะไรประมาณนี้
ครับผมถ้าพบแล้วมาเจออยู่ที่นี่ผมติดตามได้ผมจะติดตามให้ครับ
<laughs> อันนี้ผมดีใจมากนะครับดีใจมากๆนะครับต้องขอบคุณนะครับอันนี้สาย 1นะครับผม อยู่ตรงท่ารถสาย 1นะครับเจริญกรุง
ครับท่าถนนตกท่าถนนตกครับ
ท่าตรงไหนนะครับ
ท่าถนนตกสาย 1ครับ
ครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคือลืมของเคอรี่ไปหมดครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับ
ครับผมส่งมอบนะครับ
ขอบคุณครับผม อันนี้ก็ต้องขอบคุณสาย 1นะครับขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณครับโอเคคือกล่องนี้ครับ ผมได้คืนมาแล้วนะครับถึงห้องนะครับผม ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับคือข้างในนี้มันจะเป็นเสื้อ โลโก้ของผมนะครับก็คือเป็นเสื้อช่องที่ผมสั่งทำนะครับเพื่อจะให้ FC นะครับ ผมคิดว่าผมจะไม่ได้คืนเขาแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าได้คืนนะครับจากรถเมล์สาย 1นะครับผม ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับสาย 1นะครับผมสาย 1ถนนตกนะครับ ก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆนะครับผมต้อง ขอบพระคุณมากๆนะครับผมซึ้งใจมากเลยนะครับ อันนี้คือ เสื้อนะครับยังอยู่ครบนะครับผม โอเคนะครับ เนี่ยครับเสื้อช่องผมนะครับพจน์คนยโสนะครับ สั่งมาทั้งหมด5ตัวนะครับ ก็อยู่ครบนะครับต้องขอขอบคุณนะครับสาย 1นะครับผมสาย 1ในท่าสาย 1นะครับ ผมทำใจแล้วนะว่าจะไม่ได้คืนนั่นแหละ แต่ก็ได้คืนนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับผม คนดีของสังคมจริงๆครับผม
มองไปทางซ้ายแล้วก็ติดมองไปทางขวาแล้วก็ติด มองไปข้างหน้าแล้วก็ติดมองไปข้างหลังแล้วก็ติด ติดจนละอีรุงตุงนังละมาติดกันจังละชันละงุดละหงิด โทษทีนะที่พี่มาช้าโทษทีนะโทษทีเธอจ้าอภัยเถอะนะก็เพราะว่ารถมันติด